สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเต็มของวันพีซในตอนที่ 1020 โดยมังงะในตอนนี้มีชื่อตอนว่าโรบินปะทะแบล็กมาเรีย ซึ่งหน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นหน้าปกตามคำขอเช่นเคยนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นภาพเหมือนเดนจิโร่ที่กำลังหลับฝันว่ากินกุ้งเทมปุระขนาดยักษ์ แต่ว่าความจริงแล้วเดนจิโร่นั้นกำลังกินวิกผมของตัวเอง และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มมาหลังจากที่ไคโดแล้วก็ยามาโตะกลายร่างเป็นร่างไฮบริดแล้วก็กำลังต่อสู้กันในตอนนั้น โดยไคโดนั้นก็ได้บอกนะว่าโอกุจิโนะมากามิผลอินูอินูในตำนานที่ล้ำค่าแล้วก็หายาก มันเป็นความผิดพลาดที่คนที่อยากจะเป็นโอเด้งแบบแกน่ะได้กินผลปีศาจผลนี้เข้าไป เทพหมาป่านั้นเป็นผู้พิทักษ์วาโนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แกควรจะทำหน้าที่ปกป้องประเทศวาโนะให้กับฉัน เพราะว่าเจ้าโอโรจิจอมเผด็จการนั่น มันได้เปลี่ยนประเทศแห่งนี้ให้กลายเป็นโรงงานขนาดยักษ์ เพราะฉะนั้นแกก็เพียงขึ้นตำแหน่งนั้นแทนมัน แล้วปกครองประเทศวาโนะแล้วก็ให้เจ้าพวกนั้นทำงานให้พวกเราซะ และไคโดนั้นก็ได้ใช้กระบองฟาดยามาโตะ ส่วนยามาโตะนั้นก็ได้ป้องกันแล้วก็บอกนะว่าไม่ ฉันจะช่วยเหลือพวกซามูไรแล้วก็ปกป้องประเทศนี้จากแก ตอนนี้ฉันไม่มีโซ่ตรวนอะไรอีกต่อไปแล้ว และประเทศนี้จะต้องเปิดขึ้น และยามาโตะนั้นก็ได้ใช้ท่าโจมตีใหม่ ที่มีชื่อว่านามุจิเฮียวกะ เป็นการพ่นลมหายใจจากปากเหมือนกับไคโด แต่ว่าไคโดนั้นก็ได้บอกนะว่าฉัน จะไม่มีทางปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่ อย่าฝืนโชคชะตาตัวเองไปเลยยามาโตะ และไคโดนั้นก็ได้ใช้ท่าโบโลเบสโจมตีไปทะกับยามาโตะจนทำให้เกิดการระเบิดรุนแรง และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดภาพไปที่บริเวณชั้น 3 ซึ่งในตอนนั้นเกือบทั่วทั้งชั้นนั้นก็มีไฟไหม้เกิดขึ้น ซึ่งมันก็จะมีเสียงบุ๊กดังขึ้นมานะว่าคุณโรบินอย่าไปทางนั้นเด็ดขาด ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นต่อหน้าโรบิน มีแม่ของเธออยู่ตรงนั้นนั่นคือนิโคลโอลิเวีย ดร.โคเวอร์ และก็ซาโลซึ่งคนพวกนั้นนั่นก็ต่างเป็นคนที่เธอรัก และพวกเขาทั้ง3ก็ได้บอกนะว่ามาสิโรบิน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โรบินโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โดยโรบินที่น้ำตาคลอนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาแล้วก็บอกนะว่า ฉันอยากจะเจอพวกคุณมาตลอด ส่วนบุ๊กนั้นก็พยายามตะโกนห้ามนะคุณโรบิน อย่าวิ่งไปหาเจ้าพวกนั้น แต่ว่าจู่ๆโรบินนั้นก็ได้เปลี่ยนท่าทางแล้วก็บอกนะว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องหลอกลวง และโรบินนั้นก็ได้ใช้ท่าเทมโนฟิเซีย เป็นการใช้มือขนาดยักษ์ตบหน้าเขาทั้ง3จนกระอักเลือด และหลังจากนั้นร่างจริงของพวกเขานั้นได้คายออกมา โดยทั้ง3คนนั้นคือลูกน้องแบล็กมาเรียนะฮะ คนแรกนั่นคือนูเรโอนะผู้กินผลสมายงูฮอกโนต คนที่2คือสมาชิกกลุ่มนัมเบอร์คุณยุน และก็คนที่3นั่นคือเทนโจโคดาริผู้กินผลสมายงู โดยในตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นงูขาวหรืองูสิงนะฮะ และหลังจากที่โรบินนั้นโจมตีเสร็จ พวกเขานั้นก็ได้วิ่งหนีต่อไปโดยที่บุ๊กได้บอกกับโรบินนะว่าคุณโรบินจะให้สัญญาณผมก่อน ว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบจากภาพลวงตาพวกนั้น ส่วนโรบินนั้นก็ได้บอกนะว่ากล้าดียังไง ที่มายุ่งกับความทรงจำของคนอื่นแบบนั้น และในตอนนั้นเองเหล่าลูกน้องแบล็กมาเรีย ก็ได้ไล่ล่าโรบินแล้วก็บุ๊กพร้อมกับบอกนะว่า เจ้าพวกนั้นหนีไปแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าภาพลวงตาของท่านแบล็กมาเรียนะจะใช้ไม่ได้ผลกับเจ้าพวกนั้น และในที่สุดแบ็กมาเรียนั้นก็ออกลงมาตามล่าด้วยตัวเองนะฮะ โรบินและก็บุ๊กก็เลยต้องเร่งฝีเท้ามากกว่าเดิมแต่ว่าโรบินนั้นยังคงสงสัยก็เลยถามว่าบุ๊กดูเหมือนว่านายจะไม่ได้รับผลกระทบจากภาพลวงตาพวกนั้นเหมือนกันนะ บุ๊กก็เลยบอกนะว่าฉันน่ะล่องลอยท่ามกลางสายหมอกมาเป็นเวลา50 ปี แน่นอนว่าฉันต้องเคยฝันถึงเพื่อนของฉันว่าพวกเขารอดตาย และมันเจ็บทุกครั้งที่ฉันจินตนาการถึงใบหน้าของพวกเขาเพราะฉะนั้นภาพลวงตาพวกนี้ก็เลยไม่มีผลกับฉันยังไงล่ะ โรบินก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกนะว่าพวกเราน่ะเหมือนจะมีเรื่องราวในอดีตที่คล้ายกันอยู่นะ บุ๊กก็เลยหัวเราะพอบอกนะว่าในตอนนี้น่ะเราคงต้องจัดการเรื่องต้นหน้าของเราก่อนเพราะว่าเจ้าอาวุธติดไฟนั้นมาอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็เพราะว่าอาวุธของแบ็กมาเรีย มันสามารถติดไฟแล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างได้ และเหตุผลที่มันติดไฟนั้นก็เพราะว่าอาวุธของแบ็กมาเรียนั้นมีหมาหน้าคนที่คอยวิ่งอยู่ตรงกองล้อเพื่อทำให้เกิดไฟขึ้นมา โดยหมาหน้าคนตรงนั้นนั่นคือผู้ที่กินผลปีศาจผลสมายหมาปัก และหลังจากนั้นแบ็กมาเรียนั้นก็ได้กระโดดขึ้นเพดานพร้อมกับใช้อาวุธของเธอในการจุดไฟทั่วพื้นที่ และถึงแม้ว่าภาพลวงตานั้นจะไม่สามารถทำอะไรพวกแกได้ก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกแกนั้นยังคงฝันอยู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกแกก็ยังหลงจินตนาการนะว่าพวกแกจะสามารถเอาชนะท่านไคโดได้ ซึ่งจากการโจมตีของแบ็กมาเรียก็ทำให้ทางชันนั้นลุกเป็นไฟ โรบินก็เลยต้องจับบุกเอาไว้พร้อมกับใช้ท่า Spider Net ในการโหนตัวขึ้นฟ้า และโรบินนี่ก็บอกแบ็กมาเรียได้ว่าถ้าเกิดเธอทำแบบนี้นะไฟมันจะลามเผาไปทั่วทั้งปราสาทนะ แต่ว่าแบ็กมาเรียนี่ก็ไม่สนใจแล้วก็บอกนะว่าแกนะกำลังกังวลแทนศัตรูหรือไงถ้าเกิดว่าแกเป็นห่วงเรื่องนี้มากนักแล้ว ก็ยอมจำนนแล้วก็ให้พวกเราจับตัวแกซะสิ ส่วนบุ๊กในตอนนั้นก็ได้คิดแผนการขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่าคุณโรบินช่วยจับตัวผมไว้แบบนี้สักแป๊บหนึ่งจะได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดอาวุธนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็ และหลังจากพูดจบบุ๊กนั้นก็ได้ถอดวิญญาณพร้อมกับใช้ท่าโคโซแช่แข็งหมาปักตนนั้น และมันก็ทำให้หลังจากนี้แบ็กมาเรียนั้นไม่สามารถใช้ท่าไฟได้นั่นเอง แบ็กมาเรียไม่เห็นแบบนั้นก็เลยโมโหแล้วก็ตีไปที่โรบินจนมันทำให้โรบินนั้นกำลังตกไปในกองเพลิง แบ็กมาเรียก็เลยบอกนะว่านิโคโรบินคนทั่วทั้งมุมโลกนั้นต่างตามล่าแกเพราะฉะนั้นแกนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรไปนอกจากภาระของกลุ่ม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันสามารถล่อแกมาที่นี่ได้ง่ายยังไงล่ะ แต่ว่าในขณะที่โรบินนั้นกำลังตกสู่กองเพลิง บุ๊กนั้นก็ได้ใช้ท่า Soul Palace Ice Burn ทำการแช่แข็งเปลวไฟจนทำให้โรบินลงมาสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าแบ็กมาเรียนั้นก็ยังคงพูดต่อนะว่าเจ้าขาดำนั่นมาเรียกแกมาหาฉันคนทั่วทั้งเกาะโอนิคิชิมะนั่นก็ต่างได้ยินกันและก็คงจะหัวเราะเยาะสิ่งที่เจ้านั่นทำแน่ ได้ยินว่าเจ้าขาดำนั้นมีค่าหัวสูงเป็นอันดับ2ของกลุ่มเลยไม่ใช่หรือไง บุ๊กไม่ได้ยินแบ็กมาเรียนั้นพูดแบบนั้นก็เลยหัวเราะมาแล้วก็บอกนะว่าปกติคุณซันจินี่ก็เป็นคนแบบนั้นแหละ นี่คุณโรบินผมคิดว่าคุณคงอยากจะเป็นคนจัดการเธอสินะ งั้นก็ปล่อยพวกปีศาจพวกนี้ผมจัดการเองแม้ว่าผมนั้นจะเป็นคนกลัวผีก็เถอะ โรบินก็เลยบอกนะว่าขอบใจนะบุ๊ก ซึ่งแบ็กมาเลที่เห็นแบบนั้นก็เลยยิ้มแล้วก็ถามนะว่า อะไรกันนี่ฉันพูดไม่เข้าหูเธอใช่ไหม โรบินก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกนะว่าเปล่าเลยซันจิเขาเป็นคนใจดีนะ และเธอก็ไม่มีวันเข้าใจหรอกนะว่าการที่เขาต้องการพึ่งพาฉันน่ะมันมีความหมายมากขนาดไหน เขาเป็นหนึ่งในปีกที่ทำให้ราชาโจรสลัดสามารถทะยานขึ้นสู่ฟ้าได้ยังไงล่ะ และในตอนท้ายโรบินนั้นก็ได้ใช้ท่ากิกันเต้เฟอร์เป็นการเรียกตัวโรบินครึ่งตัวขนาดยักษ์พร้อมกับมือมากมายเพื่อใช้ในการต่อสู้กับแบล็กมาเรีย และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่ท่าเรือโทคังเงะ ซึ่งในตอนนั้นที่นั่นมีลูฟี่โมโมโนสเกะชิโนบุพร้อมกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทที่ช่วยเหลือลูฟี่ก่อนหน้านี้โดยลูฟี่ที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ตะโกนนะว่าฉันอยากกินเนื้อ แต่ว่ากลุ่มโจรสลัดฮาร์ทก็ได้บอกนะว่านายนะกินทุกอย่างที่เรามีบนเรือไปหมดแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่มีทางที่เราจะหาอะไรเพิ่มได้ที่นี่แน่ การที่เราเจอนายใต้น้ำนั้นก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วแต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเราจะได้ยินอะไรบางอย่าง ส่วนทางด้านโมโมในตอนนั้นที่ร้องไห้อยู่ก็ได้บอกนะว่าฉันดีใจจริงๆที่นายยังมีชีวิตอยู่ นายหล่นมายังที่นี่เหมือนกับพวกเราเครื่องร่อนของชิโนบุทำให้เรารอดตายมาจากไคโดได้แต่ว่าลูฟี่คินามอนกับคิคุก่อนหน้านี้พวกเขาอยู่ตรงหน้าฉันและพวกเขาก็ ลูฟี่ก็เลยเตือนสติโมโมด้วยการบอกนะว่าตอนนี้น่ะไม่ใช่เวลาที่นายจะมาร้องไห้หรอกนะ เมื่อเรื่องทั้งหมดจบลงนายค่อยทำแบบนั้น ตอนนี้เรายังคงต้องไล่ไคโดออกไป และครั้งนี้ฉันจะไม่แพ้แน่ ส่วนชินบุในตอนนั้นก็ได้ดุลูฟี่นะว่านายเนี่ยจะพูดแรงกับท่านโมโมโนสุเกะเกินไปแล้วนะ แต่ว่าลูฟี่นั่นก็ได้บอกนะว่าฉันต้องการเนื้อมากกว่านี้พวกกลุ่มฮานั้นก็ได้บอกนะว่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวพวกเราจะลองหาอะไรบางอย่างมาให้ และในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังคุยกันอยู่นั้น คาริบูนั้นก็ได้มาแอบมองพวกลูฟี่แล้วคิดในใจนะว่านั่นมันหมวกฟางไม่ใช่หรือไงฉันนึกว่าตอนนี้เขากำลังต่อสู้อยู่ซะอีก ถ้าเกิดว่าเจ้าพวกนั้นทำไม่สำเร็จแล้วก็ฉันก็จะไม่มีทางออกจากประเทศนี้ได้เหมือนกัน และในตอนสุดท้ายลูฟี่นั้นก็ได้ชี้นิ้วขึ้นฟ้าพร้อมกับบอกนะว่าโมโมะนายจะต้องพาฉันขึ้นไปที่นั่นเพื่อจบเรื่องนี้ฉันต้องการให้นายกลายร่างเป็นมังกรแล้วก็พาฉันบินขึ้นไปต่อสู้กับไคโดยังไงล่ะ และเนื้อหามังงะวันพีซในตอนนี้นั่นก็จบลงไปเท่านี้นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าการต่อสู้ในตอนนี้มันก็จะมีมาโก้ที่เป็นไก่ฟ้ายามาโตะเป็นหมาลูฟี่เป็นลิงโมโมโนสุเกะเป็นโมโมทาโร่แล้วก็คิบิดังโงะนั่นคือทามะ ส่วนไคโดนั้นก็จะเป็นยักษ์ที่โมโมทาโร่นั้นต้องไปปราบนั่นเอง แล้วก็บทบาทของคาริบูในตอนท้ายถ้าเกิดจะให้ผมเดาเนี่ย คาริบูที่มีความสามารถในการเก็บสิ่งของไว้ในตัวนะฮะประโยชน์ของเขาในตอนนี้ก็น่าจะเป็นความสามารถนั้นในการนำอาหารหรือว่าเนื้อออกมาให้ลูฟี่นั่นกินนั่นเอง อ๋อแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆที่ช่องเราแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ